เอไอเอ ประเทศไทย เปิดตัวแคมเปญ Fight Dengue มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกตลอดทั้งปี คุณเอกรัฐ ฐิติมั่น ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจประกันสุขภาพ เอไอเอ ประเทศไทย กล่าวว่า บริษัทตอกย้ำความเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตและสุขภาพ โดยเชื่อว่าการมีชีวิตที่ดีไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การวางแผนการเงินที่รอบคอบ แต่ยังรวมถึงการวางแผนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงควบคู่กันไปด้วย ปีนี้จึงได้ริเริ่มโครงการ Healthier You เริ่มต้นที่การฉีดวัคซีน เพื่อสนับสนุนให้ลูกค้าได้เข้าถึงบริการ และนวัตกรรมการป้องกันโรคต่างๆ ที่ครบวงจรมากยิ่งขึ้น อย่างการเปิดตัวแคมเปญ Fight Dengue ในครั้งนี้ ที่ทาง เอไอเอ ประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญของโรคไข้เลือดออก ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าแสนราย อีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกเป็นจำนวนไม่น้อย โดยหวังว่าการเข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก จะช่วยลดความรุนแรงของโรค ส่งผลถึงค่ารักษาพยาบาลที่ลดน้อยลง และทำให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีขึ้น ตามพันธกิจสำคัญของ เอไอเอ ที่ต้องการส่งเสริมให้ผู้คนกว่าพันล้านคน ให้มีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
สำหรับวันนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่จะได้มาเปิดตัวอีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการที่กระตุ้นรณรงค์ให้คนไทยหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออก ทำไมไข้เลือดออกถ้าทุกคนนั่งดูนะครับไข้เลือดออกเป็นหนึ่งในโรคที่ AIA ให้ความสำคัญมากนะครับตามสถิติในประเทศไทยในแต่ละปีมีผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกมากกว่าแสนนะครับเป็นหลักแสนต่อปี แล้วถ้าทุกคนนั่งดูสถิติในเรื่องของความจำเป็นทางการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมองจากข้อมูลสถิติของ AIA เรียกได้ว่าอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลไข้เลือดออกเป็นโรคในอันดับต้นๆเลยนะครับที่มีอัตราการรักษาตัวที่เรียกได้ว่าสูง นะครับผมยังเชื่อว่ายังมีข้อมูลอีกเยอะมากที่คนไทยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมยกตัวอย่างมาสัก3ข้อในวันนี้นะครับข้อที่1หลายๆคนอาจจะคิดถึงไข้เลือดออกว่าเป็นโรคในฤดูฝน นะครับแต่ในความเป็นจริงไข้เลือดออกติดได้ทุกฤดู นะครับฤดูไหนก็ติดได้นะครับนอกจากนั้นการกระจายของไข้เลือดออกเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศไทยเลย นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนก็มีความเสี่ยงข้อที่2ที่คนอาจจะคิดไข้เลือดออกคนอาจจะคิดว่าไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดในเด็กเป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วไข้เลือดออกสามารถติดได้ทุกช่วงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับวัยทำงานผู้ใหญ่หรือคนชราแต่สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าดูจากสถิติแล้ว 80% ของการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตของไข้เลือดออกเนี่ยครับเป็นวัยผู้ใหญ่กับวัยชราด้วยซ้ำไม่ใช่เด็ก ข้อที่ 3 ที่คนอาจจะยังไม่ทราบคือยังไม่มียารักษาเฉพาะ เพราะฉะนั้นการป้องกัน การดูแลสุขภาพตัวเองให้ห่างไกลจากไข้เลือดออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ แน่นอนการพยายามกำจัดยุงลายที่รัฐบาลรณรงค์ก็มีความสำคัญนะครับ แต่อีกหนึ่งในทางเลือกที่ดีคือวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกนะครับ ตัวนี้ถ้าดูจากสถิตินะครับ วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยสามารถลดโอกาสติด โรคไข้เลือดออกได้ นอกจากนั้นหากติดโรคก็สามารถลดความรุนแรงจากการเป็นไข้เลือดออกได้นะครับ วันนี้ AIA เองจึงได้จับมือกับพันธมิตรของเราคือทางทาเคนด้านะครับ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นแล้วก็ผลิตวัคซีนไข้เลือดออกนะครับ มาทำงานร่วมกันซึ่ง จุดประสงค์คือทำยังไงให้คนไทยนะครับตระหนักถึงอันตรายของไข้เลือดออกนะครับ แล้วก็มีการวางแผนป้องกันรับมือไข้เลือดออกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับลูกค้า AIA เองโครงการรณรงค์การฉีดวัคซีนไข้เลือดออกก็จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าของ AIA ไม่ว่าจะเป็นสมาชิก AIA Prestige ครับ สมาชิก AIA Vitality แล้วก็ลูกค้าทั่วไปของ AIA ทั้งนี้ก็จะเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางเป็นการกิจกรรมอีกอันหนึ่ง เพื่อช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ดังคำมั่นสัญญาของ AIA Healthier Longer Better Life
ด้านนายแพทย์วีรวัฒน์ มโนสุทธิ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ และนายแพทย์ระดับทรงคุณวุฒิ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เผยว่าไข้เลือดออกเป็นโรคที่พบได้ในทุกช่วงวัย และมีความเสี่ยงที่รุนแรงมากสำหรับผู้สูงอายุ โดยอาการจะมีตั้งแต่ที่ไม่รุนแรงไปจนถึงการเสียชีวิต จากสถิติในปี 2567 ที่ผ่านมา พบว่าผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมในไทยตลอดทั้งปีมีมากถึง 105,250 ราย และเสียชีวิต 112 รายในทั่วประเทศ ดังนั้นการฉีดวัคซีนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรค และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง 80-90% ซึ่งถือว่าการป้องกันจึงเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัว
เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในแง่ของไข้เลือดออกเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าเจอได้ตลอดทั้งปี
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะเจอเยอะนี่เราทราบกันอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับจากการติดเชื้อจากเชื้อไวรัสที่เดงกี
ครับ
นะครับเมื่อกี้ที่คุณบ๊อบได้บอกไป
ครับ
จะให้ดูว่าในคนไข้ที่ติดเชื้อนะครับไวรัสไข้เลือดออกไปไข้เลือดออกไปเนี่ยนะครับจะมีอยู่1ใน4 นะครับจะเห็นนะครับบนสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าที่ติดไปเนี่ย100
อือฮึ อืม ครับ
คนเนี่ย1ใน 4 เนี่ยจะมีอาการเกิดขึ้น
เป็นยังไงครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะมีอีก3ใน4เนี่ยไม่มีอาการ
อะฮะ
นี้ไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยนะคุณสามารถแพร่ไปให้คนอื่นได้เป็นโรคที่ป้องกันได้โดยวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ป้องกันได้เราควรจะป้องกันนะครับงั้นอย่างที่คุณชายได้เน้นย้ำนะครับว่าถ้ายิ่งเราไม่รู้เนี่ยเราควรที่จะป้องกันโรคนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับเราเมื่อไหร่นะครับเกิดได้ทั้งในติดเชื้อได้ทั้งในเด็กในผู้ใหญ่ในผู้สูงอายุนะครับอัตราการป่วยรุนแรงในผู้สูงอายุเยอะขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
การลงทุนผมคิดว่านะครับเราคุยในเรื่องของการลงทุนหลายๆอย่างเนาะทางด้านฐานะทางด้านการเงิน
ฮะ
ผมคิดว่าการลงทุนสำหรับสุขภาพ
อืม
นะครับในฐานะบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนกับสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับงั้นในการป้องกันตัวเราเอง
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับป้องกันครอบครัวของเรานะคนที่เรารักนะครับทั้งลูกเรานะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับสุดท้ายครับคุณชายก็ได้เน้นไปในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ secure ในเรื่องของอนาคตของเราครับ
เอา
ด้วยความที่ทุกวันนี้เนี่ยคือออกไปไม่ต้องออกไปข้างนอกก็เจอแล้วอยู่ในบ้านเราก็เจอ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความที่ลูกก็ชอบออกไปเล่นข้างนอกพอแค่ออกไปข้างนอกปั๊บเขาก็จะต้องรอ
อืม
ให้แม่แบบจัดการเอาทายากันยุงนู่นนี่อะไรให้แบบ
อ๋อเหรอ
ถึงจะออกจากบ้านได้คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีเมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงๆไทยไม่ ได้คิดว่ามันจะต้องจำเป็นขนาดนั้นแต่ด้วยความที่กี้เขาใส่ใจตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ไม่รู้ไงว่าแบบ
ครับ อืมอืมอืม
ก็ยุงมันก็มีอยู่ทั่วไปหมดมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องถูก
โดนยุงกัดอ่ะ
ยุงกัด
อ่า
แต่กี้เขาด้วยความที่เขาอ่ะโดนยุงกัดเป็นประจำใจไม่รู้
อืมอืม ไม่ค่อยโดน
โชคดีหรือเปล่าใจไม่ค่อยโดนยุงกัด
เขาเนื้อหอมยุงชอบอืม
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยจะคอยดูแลตลอดว่าใครจะแบบโดนยุงกัดหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้แบบเรียนรู้ในเชิงลึกเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะคะก็คือโดยเฉพาะคนที่มีลูกเหมือนเรามีลูกเล็กซึ่งบางทีเด็กเล็กที่เชื่อว่าเขาออกไปเล่นเขาก็ไม่ได้ระวังยกเว้นถ้าเราเหมือนอาจจะฉีดยาให้เขาแบบใส่แขนยาวแต่บางทีมันก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ อืม อืมอืม
ปกป้องเขาได้ตลอดไปเพราะว่ายุงอยู่ทุกที่ใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่เราด้วยคือโดยเฉพาะตัวเรานี่เราทราบอยู่แล้วถ้าลูกไปแล้วควรจะฉีดด้วยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เมื่อกี้ที่ถามคุณหมอไปว่าถ้าอายุเยอะแล้ว
ครับ อืมอืม ครับ
ยังฉีดทันไหมคะอันนี้ก็เพิ่งทราบว่าก็ยังฉีดทันที่คิดว่ามันเป็นอะไรที่เราต้อง
อืม
มานั่งคิดใหม่ว่าเอ้ยโรคร้ายแต่ละอันที่ทำให้เราเหมือนถึงขั้นเสียชีวิตได้มันมีอะไรบ้างที่เรายังขาดก็ควรจะไป ฉีดให้ครบ
อืมนะครับ
ค่ะ
สำหรับแคมเปญ Fight Dengue เอไอเอ จะมอบสิทธิพิเศษในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกสำหรับลูกค้าทั่วไปและสมาชิก เอไอเอ Prestige Club โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนตุลาคม 2568